20 ยางควรรู้ในปี 2023 และวิธีการเลือกยางให้ถูกต้องกับการใช้งาน วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักยางทั้งหมด 20 ดอกยางนะครับที่เป็นยางฮอตฮิตที่สุดในประเทศไทย ยางทั้งหมดจะมีทั้งหมด 4 pattern นะครับ pattern แรกจะเป็นยางสำหรับรถบ้านนะครับผมจะใช้ศัพท์ง่ายๆว่ายาง touring นั่นเองนะครับกลุ่มที่2นะครับจะเป็นดอกยาง comfort นะครับกลุ่มที่ 3 จะเป็นดอกยางสปอร์ตนะครับและกลุ่มสุดท้ายนะครับจะเป็นกลุ่มดอกยาง semi-slick หรือยางโคตรซิ่งนั่นเองอธิบายกันแบบชัดเจนนะครับ4ตัวแยกทั้งหมดว่าแต่ละตัวเขาคือใครเขาออกแบบมายังไงและคุณควรใช้ให้มันถูกประเภทด้วยที่สำคัญนะครับคลิปนี้เราจะไม่ได้พูดเรื่องราคายางกันเพราะยางแต่ละไซส์ราคาไม่เท่ากันเรามาอธิบายให้คุณเลือกยางให้มันถูกต้องกับการใช้งานนั่นเองนะครับโอเคครับมาเริ่มต้นที่ตัวยาง touring นะครับหรือเป็นยางรถบ้านออกแบบมาสำหรับกลุ่มที่ต้องการยางนุ่มเงียบและก็ไม่ต้องการยาง High Performance ต้องการความนุ่มสูงสุดและถึกทนในการใช้งานด้วยเปิดตัวมาด้วยตัวแรกนะครับจะเป็นรหัสโยโกฮาม่า E70 นะครับตัวนี้เป็นยางติดรถ Toyota Altis เป็นยางติดรถ Toyota Camry รวมไปถึง Nissan Teana ด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นยาง touring ตัวนี้ตอบโจทย์ในทุก segment และยางตัวนี้ผลิตประเทศไทยนั่นเองนะครับมาต่อที่ตัวที่2นะครับตัวที่2จะเป็นโยโกฮาม่า AL30 นะครับตัวนี้คล้องมาด้วยรหัส Ariane สิ่งที่สำคัญที่สุดคือยางตัวนี้นะ cover ตั้งแต่ไซส์รถเก่าไซส์ขอบ 13 จนลากยาวไปถึงยางซีรีส์ในไซส์ขอบ 18 สิ่งที่สำคัญของ Ariane คือ 1 ออกแบบยางมาค่อนข้างถูกมากๆที่สำคัญที่สุดยางตัวนี้มีไซส์เยอะและเขาผลิตประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับผมให้เป็น the best หรือว่าท็อปที่สุดของกลุ่ม touring แล้วนะครับรหัสตัวนี้นะครับคล้องไปเลยครับผม Michelin XM2 Plus ต้องบอกเลยนะครับกลุ่มยาง touring ที่เป็นเจ้าตลาดที่สุดดีที่สุดและที่สำคัญแพงที่สุดนั่นเองนะครับใครมีตังค์ซื้อยางตัวนี้ใช้ได้เลยดีที่สุดแล้วผลิตประเทศไทยครับผมมาต่อกันที่ดอกยาง comfort นะครับกลุ่มนี้นะครับสำหรับคนที่ต้องการยางนุ่มเงียบและยางยึดเกาะถนนได้ดีนะครับเปิดตัวมาด้วยตัวแรกนะครับเป็นดอกโตโยไทนะครับรหัส CR1 ตัวนี้มีผลิตในหลายๆไซส์นะครับข้อดีคือเป็นยางกลุ่ม asymmetric นะครับเป็นยางกลุ่มยาง comfort แล้วนะครับเพราะ CR1 เนี่ยนะครับออกโครงสร้างราคามาค่อนข้างดีนะครับและดอกยาง ดีที่สำคัญเป็นยางโตโยไทแต่ผลิตประเทศมาเลเซียเลยทำให้ราคาค่อนข้างดีมากๆสำหรับรุ่นนี้นะครับมาต่อกันที่ตัวต่อไปนะครับจะเป็นคู่แข่งของเขาก็คือค่ายโยโกฮาม่าตัวนี้เป็นตัวรองท็อปที่ผมค่อนข้างชอบเป็นการส่วนตัวคือรหัสโยโกฮาม่า AE51 Blue Earth นั่นเองตัวนี้เป็นยางที่ผลิตไซส์ค่อนข้างเยอะนะครับมีตั้งแต่ขอบ 14 จนยาวไปถึงขอบ 20 สิ่งที่สำคัญที่สุดของโยโกฮาม่าดอก AE51 หรือ Blue Earth ตัวนี้นะครับคือเรื่องของการยึดเกาะถนนและเรื่องของเสียงยางที่ไม่ได้มีมากจนเกินไปและที่สำคัญคือด้วยไซส์เขาผลิตเยอะผมเลยชอบตัวนี้นะครับผม มาต่อที่ตัวท็อปของค่ายของ2แบรนด์เมื่อกี้ก็คือค่ายระหว่างโตโยไทกับโยโกฮาม่าโตโยไทนะครับส่งเข้าประกวดในตัวท็อปสุดนะครับคือรหัสโตโย C2S ใหม่ล่าสุดสำหรับคนที่เคยชอบตัว C1S มาก่อนตัวนี้คือร่างพัฒนามาจาก C1S กลายเป็น C2S ดอกยาง Asymmetric Comfort ที่มีความนุ่มเงียบและมีแก้มยางที่สวยตัวนี้ตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบหน้ายางแก้มตรงๆนะครับมาต่อที่ตัวต่อมารหัสโยโกฮาม่า V552 Advanced Decibel นะครับต้องบอกก่อนเลยว่า C2S กับ V52 เขาเป็นคู่มวยกันแล้วกันนะครับก็คือค่ายจากญี่ปุ่นเหมือนกันตัวท็อปสุดเหมือนกันที่สำคัญที่สุดคือเขาเป็นตัวที่นุ่มเงียบที่สุดของแบรนด์นี้ทั้งคู่รหัส V52 นะครับออกแบบมาเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าโคตรนุ่มเงียบผมให้เป็นที่1ของความนุ่มเงียบแหละสำหรับตัวผมเองนะครับส่วนตัวที่ตัว C2S เนี่ยเสน่ห์จะออกเรื่องของแก้มยางมากกว่าฉะนั้น2ตัวนี้ผมว่ามวยคู่เดียวกันอยู่ที่ความชอบแล้วว่าคุณชอบค่ายไหนมากกว่ากันส่วนตัวผมแก้มโตโยสวยกว่าแต่ความนุ่มเงียบผมให้ V52 นุ่มเงียบกว่านั่นเองค่ายต่อมานะครับเป็นค่ายมนุษย์หินนะครับก็คือค่าย Bridgestone นั่นเองนะครับตัวนี้ออกแบบมาเป็น T005A ต้องบอกกันเลยว่า T005A นะครับเป็นยาง comfort ที่ออกแบบมานุ่มเงียบที่สุดของค่าย Bridgestone แต่ส่วนตัวผมต้องบอกตรงๆว่า Bridgestone T005A ไม่ได้เงียบมากเท่ากับค่ายอื่นๆนะแต่ค่าย Bridgestone ออกแบบมาเนี่ยได้แก้มยางที่แข็งเวลาเข้าโค้งจะเข้าโค้งได้ดีกว่าค่ายอื่นๆนั่นเองส่วนค่ายสุดท้ายนะครับเป็นเจ้าตลาดที่แท้จริงคือค่าย Michelin Primacy 4 นะครับตัวนี้ส่วนตัวผมเลยต้องบอกเลยว่าใครไหวใครซื้อไหวใครมีตังใครอยากได้ยางที่นุ่มเงียบที่สุดอีกตัวหนึ่งและถึกทนด้วย Michelin Primacy 4 แม่งคือที่สุดของยางกลุ่มนุ่มเงียบแล้วครับผมมาต่อกันด้วยกลุ่มที่3นะครับคือกลุ่มยางสปอร์ตที่หลายๆคนมักจะบอกว่าไอ้กลุ่มเนี้ยแม่งเงียบซึ่งความจริงกลุ่มที่เงียบมันคือกลุ่มเมื่อกี้ครับทุกคนสิ่งที่สำคัญที่สุดคือหลายคนแม่งเคยลงนรกมาก่อนฮะมาเลยบอกว่าไอ้กลุ่มเนี้ยมันเป็นกลุ่มที่เงียบวันนี้ผมก็เลยมาอธิบายให้ฟังว่ากลุ่มเนี้ยมันไม่ได้เงียบเพราะเงียบที่แท้จริงคือกลุ่มก่อนหน้านี้ทั้งหมดนะครับฉะนั้นนะครับวันนี้เรามาเปิดด้วยยางสปอร์ตตัวแรกครับ ดอกโยโกฮาม่า V701 แน่นอนครับตัวนี้นะครับเป็นดอกยางนะครับ directional เป็นยางวิ่งทางเดียวนะครับเป็นดอกยางลูกศรนั่นเองเสน่ห์ที่แท้จริงของยางตัวนี้ถ้าใครโหลด camber เยอะๆสามารถวิ่งได้ทุกหน้านะครับที่สำคัญที่สุดนะครับยางตัวนี้เป็นยางสปอร์ตและแก้มยางค่อนข้างนุ่มหมายความว่าโยโกแอดแวนเฟว่าตัวนี้เป็นยางสปอร์ตที่ไม่ได้แข็งแต่อาจจะมีปัญหาเรื่องเสียงเพราะเขาเป็นดอก directional นั่นเองนะครับผมมาต่อกันด้วยตัวที่2นะครับค่ายยักษ์ใหญ่มนุษย์หินมาอีกแล้วฮะ Bridgestone RE04 นะครับผมให้ตัวนี้เป็นยางกลุ่มสปอร์ตที่มีดอกยางสวยงามและที่สำคัญที่สุดแก้มแม่งสวยที่สุดในกลุ่มตรงนี้แล้วนะครับก่อนอื่นเลยต้องบอกเลยว่า Bridgestone RE004 ไม่เคยทำให้ใครผิดหวังสำหรับคนที่ต้องการใช้ความเร็วเข้าโค้งดียัดโค้งเยอะนะครับเพราะแก้มยางเขาแข็งนั่นเองความทนทานไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะค่ายนี้แม่งถึกทนอยู่แล้วนะครับต้องบอกเลยมีตังไหวซื้อใช้ได้เลยครับผม มาต่อกันที่คู่มวยอีกแล้วนะครับเป็นตัวโยไทนะครับมาพร้อมกับโยโกฮาม่าสองค่ายนี้นะครับมาในดอกยาง asymmetric กลุ่มสปอร์ตตัวโตโยไทส่งเข้าประกวดจะเป็นโตโยพ็อกเซสปอร์ตส่วนโยโกฮาม่ามาในตัวใหม่ล่าสุดโยโกฮาม่าแอดแวน V107 นะครับต้องบอกเพื่อนๆเลยว่ายางทั้ง2ตัวนี้นะครับเป็นยางท็อปสุดของ2ค่ายยักษ์ญี่ปุ่นแล้วนะครับโจทย์ข้อดีของยางกลุ่มนี้ที่เขาเป็นยางญี่ปุ่นและเขาเป็นยางสปอร์ตคือ1ครับทุกคนถ้าคุณซื้อยางสปอร์ตส่วนใหญ่มักจะมีปัญหาเรื่องความกระด้างและแข็งแต่กลับกันถ้าคุณซื้อยางสปอร์ตในค่ายของแบรนด์ญี่ปุ่นยางตัวนี้เขาจะไม่แข็งจนเกินไปเป็นยางที่คนมักจะรับได้ในความกระด้างและแก้มยางที่บางและที่สำคัญคือแก้มทั้งสองตัวนี้แม่งสวยทั้งคู่เลยครับเพื่อนๆมาต่อกันที่ค่ายสุดท้ายที่คนมักจะงงที่สุดนะครับต้องบอกเลยค่ายนี้เป็นค่ายที่ผมเคยบอกเสมอว่าค่ายนี้ไม่เป็นค่ายที่ดีคือค่ายแบรนด์มิชลินต้องบอกเลยว่ายางมิชลินตอนนี้มีทั้งหมด2ตัวและคนโคตรงงกันเลยยางตัวแรกมันชื่อว่ามิชลิน Pilot Sport 5 ตัวนี้นะครับออกแบบมาเป็นยางกลุ่ม sport touring เป็นยาง street use ที่เป็นยางสปอร์ตที่ไม่ได้ดังจนเกินไปเป็นยางที่ออกแก้มยางมาเป็นแก้มกำมะหยี่อีกแหมมีความขี้โกงของความนุ่มความสวยของแก้มสิ่งที่มิชลินมีข้อดีคือมิชลินไม่เป็นยาง oversize ครับทุกคนจะได้เปรียบเรื่องหน้ายางที่อาจจะใหญ่กว่าตัวก่อนหน้านี้ทุกๆตัวแต่สิ่งที่แม่งตามมาก็คือด้วยความที่แม่งเป็น oversize แก้มมันก็จะอ้วนกว่าทุกๆตัวเช่นเดียวกันสำหรับคนที่ต้องการยางคุณภาพดีต้องการยางที่วิ่งได้ทุกหน้าถนน Pilot 5 ทำราคามาในไซส์ใหญ่ๆค่อนข้างดีแต่ก่อนเราไม่เคยซื้อมิชลินชุดหนึ่ง 20,000 กว่าบาทได้วันนี้มิชลินทำราคา 18 19 20 ได้ค่อนข้างดีอันนี้ผมชมเลยนะครับผม มาต่อที่ตัวท็อปที่สุดที่ผมบอกว่าทุกคนแม่งหลงทางที่สุด คือ Michelin Pilot Sport 4S ต้องบอกก่อนนะครับว่ายางตัวนี้เป็นยางท็อปที่สุดของค่ายมิชลินณปัจจุบันที่เป็นยาง street use แต่เป็นยางระดับ high-end ต้องบอกก่อนนะครับว่า Michelin Pilot Sport 4S เสียงดังกว่า Pilot 5 แต่กลับกัน Pilot 4S คือยางที่รีดประสิทธิภาพม้าลงพื้นได้มากที่สุด หลายๆคนอาจจะเห็นเขานะครับอยู่บนรถ BMW รหัส M Power ทุกตัวนะครับอยู่บนรถ GTR อยู่บนรถระดับ High Class และเป็นรถซุปเปอร์คาร์ทุกคัน เพราะอะไร เพราะโครงสร้างของยางเขาเนี่ยออกแบบมารับน้ำหนักได้ดี ทั้งแห้งและเปียกท็อปที่สุด ยางตัวนี้คือยางที่ผม recommend ว่าดีที่สุดตั้งแต่ผมเคยใช้มาละกันนะครับผม มาต่อกันที่ยางกลุ่มสุดท้ายนะครับ กลุ่มนี้ไม่จำเป็นไม่ต้องใช้ เพราะเขาคือยาง semi-slick เขาออกแบบมาคือยางหลังสนาม คนที่ใช้ยางกลุ่มนี้ไม่ต้องคุยกันเรื่องว่ามันจะดังหรือเปล่า มันคุยกันแค่ว่ามันเกาะถนนและเบรกดีหรือเปล่าจะตอบโจทย์ที่สุด ยางตัวนี้นะครับเป็นยาง semi-slick นะครับเป็นยางที่โด่งดังมากๆ ตั้งแต่ผมเริ่มทำร้านP2013มาเลยเป็นยางที่ผมรู้จักแม่งตัวแรกๆเลยนะครับเป็นยางที่ออกแบบมาเป็นลักษณะดอกยางเป็นลูกไฟนะครับเป็นดอกยาง directional เป็นดอกยาง semi-slick ที่สำคัญที่สุดเขาได้การรองรับว่าเป็นยาง on track ที่ดี และที่สำคัญที่สุดปัจจุบันมีออกตัวใหม่ล่าสุดคือ AD09 ที่ผมได้เกียรติจากบริษัทโยโกฮาม่าไปทดสอบยาง ตัวนี้แหละผมบอกเลยจะเป็นกระแสไวรัลในปีนี้แน่นอนนะครับไหนๆพูดถึงโยโกฮาม่าทั้ง semi-slick 2ตัวแล้วนะครับ เราไปดูตัวท็อปที่สุดของเขาที่คนมักจะไม่รู้จักกัน ก็คือรหัสโยโกฮาม่า A052 นะครับ ตัวนี้เป็นยาง semi-slick ที่จะไปโทน slick แล้ว หมายความว่าไล่จาก AD08 09 แล้วก็ 052 คือท็อปที่สุด 052 นะครับ tread wear ค่อนข้างน้อยนะครับ สิ่งที่สำคัญคือการยึดเกาะถนนที่ค่อนข้างจะโคตรดีเลย ไม่ต้องคุยกันเรื่องเสียง คุยกันง่ายๆ คือ ถ้าคุณต้องการยางยึดเกาะถนนที่ดี ไล่จาก 08 09 แล้วก็ 052 เลย มาดูคู่แข่งยักษ์ใหญ่เหมือนกันนะฮะ มาต่อยกันเลยครับโตโยต้าเอ้ยโตโยไทยมาอีกแล้วนะฮะโตโยไทยนะครับ ตัวแรกออกแบบมาจะเป็นรหัสโตโย R1R นะครับ ลักษณะเป็นดอกลูกศรวิ่งทางเดียวนะครับ แน่นอนครับยาง R1R เป็นยางที่เด็กวัยรุ่นมักจะชอบมากที่สุด และที่สำคัญที่สุด ยางกลุ่มนี้ก็เป็นคู่มวยกับ AD08 มาก่อนหน้านี้เนี่ยแหละนะครับ ตัวท็อปสุดของเขาจะเป็นรหัส R ตอง 8 นั่นเองนะครับ ตอง 8 เนี่ยบอกเลยว่าแม่งคือ slick แล้วเว้ยนะครับ ฉะนั้น A052 กับ R88 มันคือกลุ่มยางจะโทน slick แล้ว ฉะนั้น semi-slick จะเป็น 09 กับ R1R นั่นเองนะครับผม โอเคครับ ผมจะสรุป 20 ดอกยางให้ฟังนะครับ เพื่อที่ทุกคนจะได้เข้าใจ ตามพฤติกรรมการใช้งานที่ถูกต้องนะครับกลุ่มแรกนะครับสำหรับคนที่ขับรถ touring นะครับโยโกฮาม่า E70 นะครับตัวต่อมาโยโกฮาม่า AL30 ตัวท็อปสุดมิชลิน XM2 Plus นะครับ ดอกยางประเภทกลุ่ม comfort นะครับกลุ่มนี้สำหรับคนที่ขับรถเร็วและต้องการยางนุ่มเงียบนะครับเปิดตัวด้วย Toyo CR1 ต่อมา Toyo C2S ต่อมา Yokohama AE51 Yogo V52 Bridgestone Turanza T005A และปิดท้ายด้วยตัว Michelin Primacy 4 ดอกยางสปอร์ตนะครับตัวนี้สำหรับคนที่ขับรถเร็วแต่ต้องการยางที่เสียงไม่ได้ดังจนเกินไปกลุ่มนี้เหมาะสำหรับคนที่ขับรถความเร็ว 0-200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเปิดตัวด้วยตัวแรก Yoko Advan Feva V701 ตัวที่2 Yokohama V107 ตัวที่3 Toyo Pocket Sport ตัวที่4 Bridgestone RE004 ตัวที่5 Michelin Pilot Sport 5 ตัวที่6 Michelin Pilot Sport 4S มาดูกลุ่มสุดท้ายนะครับตัวนี้จะเป็นกลุ่มสำหรับนักซิ่งนักแข่งขับรถโคตรเร็วต้องการเบรกไวที่สุดเปิดด้วยตัวแรก Yokohama Advan Neova AD08 ตัวต่อมา Yokohama Advan AD09 ตัวต่อมา Yokohama Advan A052 และอีกค่ายหนึ่งคือแบรนด์ Toyo Thai นะครับเปิดตัวมาด้วยตัว R1R และปิดท้ายด้วยตัว R ตอง 8R และหวังว่าคลิปนี้นะครับจะได้รับการตอบรับและจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้รถยนต์ทุกท่านถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe หรือถ้าอยากอุดหนุนร้าน P2013 อย่าลืมโทรกับ 099-1010109 หรือทาง ID Line @p2013 นะครับ